สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูไม่ได้มา เก็บ นี่นะคะถั่ว เป็นอาทิตย์นะดู ออกเยอะมากเลยดูลูกยาวๆอันนี้แก่เลยนะ นี่เก็บไปไว้ ทุกรอบนะคะเก็บไปไว้แบบใส่ถุงพลาสติกไว้ใน ตู้เย็นแต่นะ มาเพียบเลยอ่ะดูดูดู โอ้โหถั่วรอบนี้บ้าลูกมากเลยนะไม่ใช่บ้าใบนะบ้าลูกจ้ะออกลูกช้านะ เนี่ยนี้จะเดือนตุลาแล้วเนาะยังมีให้เก็บอยู่นะโอ้โห ดู นี่นะ เก็บดีกว่า สวยๆ ดูคันเพื่อน มารอบฝั่งนี้นะ ไหนอันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ลูกยาวอันนี้เอาไว้เม็ดดีกว่า ดูเพื่อน เม็ดก็แบบ เต็มเลยนะว่าเราไม่เก็บไม่ทันนะ นี่เม็ดก็แก่เต็มเลยนะเดี๋ยวเราจะ เก็บเม็ดไว้เก็บไว้แล้วล่ะแต่จะเก็บไว้เยอะๆดูทันเพื่อนดู ดูเก็บไม่ทันแก่หมดเลย นะโอ้อันนี้หักนี่ กินใช่ ลุงมาทำอะไร <laughs> ลุงจะไถดินตรงนี้นะจะปลูกผักข้างด่างเอานะ รื้อพลาสติกออกดีมาก ตอนแรกเราว่าจะรื้อเอง ดู ยอดมะระก็ยังสวยอยู่เพราะว่าฝนตก สวยอ่ะ เก็บไปจิ้มน้ำพริก แกงอ่อม ถอนมันละเมื่อวาน ช่วงเช้า พอดีเราไปหาหมอ ก็ถอนใส่ถุงไว้ กองเรียงเนี้ย ลุงมาเก็บเข้าบ้านลุง เก็บเข้า ที่เก็บอะนะยุ้งอะนะ อ๋อ หน่อไม้ฝรั่ง ดูถั่วเพื่อนดูดกไม่ดกดูขนาดดูไกลๆนะ เต็มเลยอะดูมาจากหน้าต่างบ้านเห็นแล้วแบบโอ้โห ปีนี้แบบสุดยอดเลยอะ พริกป่นง่ายๆนะ โอ้ยแดะลุงเรียบทำไม โอ้ยแดะโอ้ยแดะ ทำอะไรอ๋อมัน นี่มันยากๆโอ้โห ได้ ใหญ่มากเลยถั่วมาก โอ้ชินักแต่มันอ๋อ dry อ๋อ อ๋อ คือต้องเอาตากไว้ค่ะเพื่อนอันนี้ถุงที่แกใส่เมื่อวานโอ้หัวปีนี้ แบบตลกตลกอ่ะ โอ
おお。
้ ใหญ่มากเลยดู มัน
おお。
โห
もうびっくりだな。
โอ้พี่แน่ โห
おお。
น่าทำขนม <laughs> น่าทำขนมไข่นกกระทานะ
これドライだ。
โอ้
お母さんすごいね。
นี่ แม่ปลูกไม่ยากนะ ซื้อกล้วยมากเลยอ่ะ
すごいわ。すごいハーベストだわ。
ดู คลังมันของเรานะหวังว่าคงไม่มีใครมา ขโมยนะ ถามว่ามีไหมเคยมีจ้ะ เมื่อตอนมาอยู่ใหม่ๆ10 ปีนะขนออกไป30 โลขนมันฝรั่งไป30 โลจ้า
これ何ですか？タイにありますか？この芋。
อารืออารือ ถามว่าที่ไทยมีไหมมีตอนเด็กๆเรากินแต่ว่า คนละแบบนะ อันนี้เป็นมันเทศญี่ปุ่นปันเบนิ เบนิ
これはさつまいもっていうの。さつまいもっていうのですか。ポテトは寒くて OK。
อันนี้ส่วนมากเขาจะนิยมปลูกแบบ หนาวไม่ดีนะเพื่อน แต่ก็พอปลูกได้นะ ที่นิกาตะเนี่ยที่เกาะคาโกชิมะทางนั้นเขาจะนิยมปลูกกันนะทางใต้ เกาะทางใต้ของญี่ปุ่นนะเป็นโอท็อปเลยนะคาโกชิมะ นะ ส่วนบ้านเราโอท็อปก็ข้าวไงโอโคเมะข้าว นี่ลุงจะเอา เราจะ ถอนพลาสติกออก โอ้ยลืมเก็บแตงโมไปเก็บแตงโมก่อน อ่ะลุงไม่ทำแล้วนี่เดี๋ยวดูพาดูมะเขือก่อนเดี๋ยวไปเก็บแตงโมนะเพื่อน นี่มะเขือมีอยู่2 ต้นเองนะ ปลูกรอด2 ต้นปลูก2 ต้นนะฮะ นี่เก็บมะเขือเลย ได้อยู่นะได้กิน2 ต้นนี่ก็ได้เป็นโลอยู่นะเก็บสะสมไว้ <laughs> ตลกดีเก็บไว้ในตู้เย็นนะยังไม่กินเอาไว้ทำแบบแกง เขียวหวานนะไว้สะสมทำแกงเขียวหวานดู เป็นตา เป็นตาอะไรนะ เป็นตาสงสาร <laughs> ภาษาอีสานเขาจะพูดว่าไงนะลืม จะเป็นตาสะออนนะ นี่จ้ะว้า <laughs> ลูกนี้ตลกมากเลยเพื่อนดู มีแบบว่า อะไรโผล่มาด้วยนะตลกดีอ่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก อันนี้ก็มีเพื่อนลูกตลกดีอ่ะ กลายพันธุ์หรือเปล่าดูตลกดีอ่ะ มีสองลูกคันเบื่อนดู มะเขือมีติ่งตลกดีอะเป็นจมูกนะ โอ้โหเหมือนพินอคคิโอเลย นี่นะ น่ารักอะ เก็บ เก็บเลยจ้า ใบเริ่มเหลืองละ เดี๋ยวก็จะวายละ ดูผักหนอกตอนแรกมีแค่กอเดียวรอดหิมะนะ ดูตอนนี้สิ แผ่ขยายนะ นี่ค่ะแผ่ขยายแบบพันเยอะมากเลย ไม่ค่อยได้กินเลยปีนี้ นะ แตงโมลูกสุดท้ายกันเพื่อนลืมไปเลย ไม่ใช่มันเสียแล้วเหรอ เก็บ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 เนี่ยนะคะ ปลูกตรงนี้นะลูกสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเก็บแตงโมลูกสุดท้ายกันดูไม่ใช่แบบว่าเอามาอีกทีเน่านะ ดูสิ โหเพื่อนโว้ยนี่ไง จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปผ่าดูกันเนาะ ดีนะไม่เสียซะก่อนนะ คาดว่าดูจาก แกนมันแล้วก็น่าจะแดงอยู่ ไม่อาจจะแดงจนแบบเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเนาะเดี๋ยวเก็บถั่วก่อนถั่วมันเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาผ่าดูกันเด้อ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อน ตื่นเต้นน่าดู นี่ <laughs> โห โหแปลว่าอะไร โอ้โหเฉียง นี่คันเพื่อน <laughs> นึกว่าจะแดงฉ่ำแบบนานแล้วเนาะ แต่ก็โอเคอะนะ ดีกว่าแบบเสียนะ เพราะว่าต้นมันไปแล้วอะ นี่ ได้ประมาณนี้ก็โอเคอะนะ ดีกว่าแบบ เน่าอะไรอย่างเงี้ย แดงแบบประมาณนี้มันจะ สด นี่ เดี๋ยวชิมดูก่อน ชิมดูก่อนจ้ะ ลูกสุดท้ายของปีเดือนตุลาโอ้โหสุดยอดเลย ปลูกทุกปีนะเพราะชอบกินแตงโมอ่ะ หวานอร่อยจ้ะ สด ดีใจมากเลยกำลังแบบอยากกินอะไรแบบ หวานๆอะน้ำหวานๆแบบน้ำหวานอะไรเงี้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ลุงทำไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่เดี๋ยว นี่ เสร็จแล้วนะจ๊ะ บริเวณจะปลูก กะหล่ำกับ บรอกโคลีของเรานะคะ โอเคเรามาเก็บถั่วกันจ้าเยอะๆเลย ดู ดู ดูเยอะมากๆ สุดยอดเลยอะ จะเอาแช่แข็งไว้ก็ เอาแช่แข็งมันไม่อร่อยเพื่อน พอเรามากินอะนะ ก็จะใส่ตู้เย็นไว้อะใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นอะ ก็เก็บได้เป็นแบบหลายอาทิตย์อะนะ จ้ะ เก็บถั่ว มันเยอะมากเลยปีเนี้ย ดกๆเลย เป็นตะสะออนเนาะ ถั่วฝักยาวงามๆจ้ะ ไอ้ต้นหอมป่า ช่วงหน้านี้มันก็ ไม่ใช่ช่วงแบบน่ากินแล้วนะเพื่อน มันแก่แล้วนะ มะเขือดองปีนี้กินมะเขือดองเยอะมากทุกวันเลยอะ นี่นะ แตงนะคะแตงปลูก ได้หลายรอบนะคะ1 ปี ปลูกไปเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ผักแพงเนาะ ทุกอย่างแพง ขึ้นนะต้องเดือนต้นเดือนตุลาเนี่ย ขึ้นกว่า 3,000 รายการเลยนะเพื่อน เก็บตอนนี้เลยดีกว่าเพราะว่า ชอบกินตอนอ่อนๆนะ อันนี้ก็ตอนมันเป็นตุ่มๆแบบนี้อร่อยนะอันนี้ก็เล็กไปนะ เนี่ยปลูกได้หลายช่วงจ้ะ พริกจ้ะอันนี้ลุงปลูกพริกนะคะ เหมือนพริกเกาหลีเลยเพื่อน ปลูกแบบ บานแบบเมล็ดไปทั่วของแกน่ะ แกไปเจอเม็ดของเราที่ไหนไม่รู้แกเอามาเพาะ ก็ได้กินของแกอยู่นะ แกไม่ค่อยกินหรอกแกไม่กินหรอกของเผ็ด นี่สวยอยู่เหมือนพริกเกาหลีเลยเพื่อน นี่มันพริกเกาหลีเลย เม็ดใหญ่มากเลยสีเข้มอ่ะดูสิ น่าจะเป็นพริก ขี้หนูพริกฮอตนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะกลายพันธุ์จนแบบ อวบใหญ่แบบเนี้ยเออดีเนาะ ไม่เปลืองดีใส่เม็ดสองเม็ดก็เผ็ดละ ได้เก็บพริกแล้วโว้ยปลูกพริกในกระถางจ้า พอได้เก็บได้กินนะจ้า โอ้ยสามกระถาง โน่น อิช แดงๆนี่จ้ะ ชีวิตวันหยุดของเราเก็บผัก นะ ถอนกะเพราทิ้งเรียบร้อยนะคะเพื่อน ถอนหญ้าเขี่ยวหญ้าออกจะปลูก ดอก ผักกาดตรงนี้นะ เพื่อนๆหญ้าเยอะมากเลยทุ่งนี้นะ ลุงจะปลูกดอกผักกาดแต่จะทันหรือเปล่าอาจจะช้าไปนะเพื่อน ดูหญ้า สุดยอดเลย คือแมงลักของเรา ที่ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเพื่อน ส่วนเมล็ดนี่ไม่ต้องกังวลเลยแก่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มีเม็ดอยู่ในเล้าไก่อยู่นะเก็บไว้นะเพื่อนไม่ต้องกังวลเลยเกิดง่ายมากเลยดู โอ้โห นี่ไปเด็ดเอาใบ ไปแบบ กินอะนะแต่ว่าบอกตามตรงว่ากันไม่ค่อยชอบกินใบแมงลักก็กินได้แต่เทียบกับพวกใบโหระพาอะไรเงี้ยจะชอบใบโหระพามากกว่านะ ใบกะเพราอะไรเงี้ยโอ้โหใบมันแก่หมดแล้วเพื่อน น่าจะมาเร็วกว่านี้หน่อย คือปลูกเพาะไว้แล้วลุงเอามาลงให้อ่ะนะ ไม่งั้นก็คงไม่ได้ อะไรนะเนี่ยค่ะเพื่อน นี่ปลูกเป็นแถวอยู่เยอะๆอยู่นะ แต่ว่ามันแก่แล้ว ปลูกผักเป็นเรื่องง่ายค่ะแต่ ดูแลไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ขอบอก ปลูกผักคุณต้องมีเวลานะคะ ต้องมีเวลาดูแลจ้า อันนี้เอาหักไปหมดเลยเพราะเอาเม็ด มีเยอะแล้วแต่ก็อยากได้อีกนี่ ใบแก่ๆ เสียงอีกาส่งข่าวอะไรเนาะ เหมือนในดาบพิฆาตอสูร ดาบพิฆาตอสูรนะคะ เพื่อนๆไปดูกันหรือยังดาบพิฆาตอสูร เพิ่งไปดูมา โอ้โห น้ำตาไหล <laughs> ตอนจบ น้ำตาไหล แบบผ้าเช็ดหน้าทิชชู่หมดเป็นกล่องนะจ๊ะ สงสาร โอ้ นี่ลุงปลูกเผือกนะปีนี้ ปีนี้ลุงมาปลูกฝั่งนี้นะเพื่อน ปกติจะปลูกติดถนนเนาะ ยังไม่ได้ขุดเลย บรรยากาศ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ บอน อันนี้เขากินต้นนะคะเพื่อน นะ เหมือนบอนบ้านเราอ่ะ กินต้น นี่ค่ะ เห็นก็ดูอยู่ว่ามันเป็นพุ่มๆ เตรียมปลูกผักหน้าหนาวนะคะ ดอกกำมะนะค่ะเพื่อน สวยงาม นี่จ้า กำลังจะ อันนี้เป็นเส้นโซเมงหรือเส้นขนมจีนของญี่ปุ่นนะคะ นิยมกินช่วงหน้าร้อน เราจะกินขนมจีนกับน้ำปลาร้า นี่ค่ะ น้ำปลาร้า คือไม่มีปลาไง ก็เลยแบบต้มน้ำปลาร้าเฉยๆน่ะค่ะ กินแล้วก็กินกับผัก โอ้โห แค่นี้ก็แซ่บแล้วเนาะ อาหารบ้านๆวันหยุดจ้า โอ้โห นี่จ้า หั่นตัว ได้พูดคุยกับคนญี่ปุ่นนะ เขาบอกว่าเขาแบบไม่ชอบทำอาหารแบบผัดๆอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าต้องหั่นผัก โอ้โห เปิดโลกมากเลยอะ <laughs> เอา เปิดโลกมากเลยที่เข้าใจมาคือคนญี่ปุ่นแบบว่า โอ้โห อะไรเงี้ย ไม่ใช่เลยนะจ๊ะ คนญี่ปุ่นสายทำงานเนี่ย บางทีเขาก็ ขนาดแบบมีลูกเขาก็มีซื้ออาหารนะจ๊ะ ซื้อแบบในซูเปอร์อะ ไม่ทำอะ แล้วก็เป็นซื้อพวกแบบแช่แข็งอะ นี่แช่แข็งที่มันเหมือนทำนะ เราก็แต่ก่อนไม่รู้ก็นึกว่าแบบว่า โอ้โหเขานั่งแบบทำฮัมเบอร์กุอะไรเงี้ย ไม่ใช่มันมีแบบสำเร็จรูปค่ะเพื่อน โง่มานานนะจ๊ะ คือแบบโอ้โห เรายังแบบทำอาหารกินเองเยอะกว่า พวกคนญี่ปุ่นอะนะ เปิดโลกมากเลย นี่ค่ะก็ถั่ว ถั่วจ้า นี่ขนมจีนซาวน้ำของเรา นี่ค่ะ โอ้โห น้ำปลาแดก อย่างเดียวนะคะ บ้านๆ เราก็อยากกินอะไรแบบบ้านๆอ่ะนะ พริก อือหือ จ้า ชีวิตบ้านๆในญี่ปุ่นจ้ะ นี่ขนมจีนซาวน้ำ ผักนี่จ้ะ โอ้โห ทำกินเองนะจ๊ะ มีใครเคยกินบ้าง ต้องรีบกินก่อนลุงจะมา มันมีกลิ่นกันเพื่อน แต่ลุงไม่ว่าอะไรหรอก แต่แบบเกรงใจอะนะ เอางี้มา เอาไงดี ลองหั่นใส่สิ นี่ค่ะ ผักเราปลูกแล้วเราก็ต้องหาเมนูกินนะคะ แกงป่าแกงส้ม แซ่บจ้ะ <laughs> โชว์กิน โชว์กินบ้านๆ <laughs> โอ๊ยไปละ